I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
อู้
ใจเย็น
มันคือครั้งแรกในชีวิตที่เราจะได้ react เพลงของแบมแบมเป็นอัลบั้มเพลงไทยออกมาเป็น เอ็ม วี เพลงแรกแล้วก็ featuring กับไทม์ไทย
ถามไทย กลัวไม่ได้คุณไม่ได้ซี
เธอ เธอตื่นเต้นอะ
ชื่อชื่อเพลงว่าอะไรชื่อเพลงว่าอะไร
ชื่อเพลงว่า uh, Dancing by Myself feat กับ TIMETHAI เป็น เอ็ม วี
เป็นเพลงไทยไหม
ไม่ยอมไม่ยอมฟังเพื่อที่จะมาฟังพร้อมเธอ
อ่ะ
เออก็สาธุขอเรื่องเดียวครับ YouTube จ๋าอย่าบล็อกนะเราอยากให้เพลงของคนไทยอ่ะแล้วคนไทยที่เป็นดังระดับโลกอ่ะกับคนไทยด้วยกันอ่ะ
เดี๋ยวจะลองดู
เออคือกลัวแล้วเนี่ยกลัวอ่ะอ่ะไปดูกันเลยกับเพลงที่มีชื่อว่า Dancing by My
เซล
โดย
แบมแบม
แบมแบม feat
ทามไทย
ไทม์ไทย
ไปดู
สองพร้อมยัง
หอมแล้ว
มา
เราจะไป
โอ้ ชื่ออัลบั้มน่าจะชื่อ Hometown นะ Hometown บ้านเกิดไง อันนี้คืออะไรอ่ะโอ้เขามีเขียนไว้หมดเลยต้องเข้าไปอ่านดู
เป็นเมนูคอร์ด
อืมแป๊บนึงนะห้าสี่สามสองไปดูกัน
หึ
แล้วทำไทยมาแต่ต้นเลยโธ
หล่อมากอ่ะ
โอ้ เพลงไทยอ่ะ อุ้ยเพลงแบบแนวดิสโก้เนาะ กับวินเทจอ่ะ อืม
โอ้ย
ดีไหมดีไหม
ดีดี
แล้วติดหูอยู่นะ มันคือฟังได้ทุก ทุกคนอ่ะ เอเชียก็ได้ตะวันตกก็ได้ ผมโตเป็นหนุ่มแล้วเนาะ โอ้ อือหือ
โอ้โห
อือหือ คุยแล้วเข้ากันนะ
โอ้โห
โห มันเป็นเพลงปาร์ตี้อ่ะเนาะ โอ้ยเดี๋ยวพี่ต้องไปโหลดแล้วลูก ภูมิใจอ่ะ อุ้ยแล้วน้องไม่ทิ้งพี่TIMETHAIเลยให้อยู่ตลอดเลยอ่ะ อือหือ อ
อืมที่ไหนเนี่ย
ืม อืม
ไทยมีที่ไหนสุดยอด
รู้สึกว่า รู้สึกมาก
โอ้
โอ้ย
Dancing by myself แบมแบมแอนท่าถ่าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Grammarly helps me get.
อืม อืม
โอ้
เธอฉันจะร้องอ่ะฉันดีใจอ่ะ
ฉันเชื่อฉันเชื่อเพลงเต้นเธอก็ร้อง กูงงมาก
มันภูมิใจไงเธอ
เข้าใจก็นี่ไงก็ฉันเข้าใจฉันไม่ได้ว่าอะไรเธอเลย
คนไทย คนไทย
ฉันไม่ได้ว่าอะไรเธอเลยฉันเข้าใจก็กูบอกว่าเพลงแดนมึงก็จะร้องไงก็แค่นั้นก็เออ
แล้วเป็นไงบ้างพอเธอดูไปแล้วไอ้เธอพูดไป
ละ สนุกดีสนุกดีแล้วก็
อืมภาพรวมภาพรวม
ภาพรวมคือแบบว่าเราชอบแดนเซอร์ที่ออกมาก็คือน่าจะเป็นแดนเซอร์ของแบมแบมเองอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบสาวๆอะไรอย่างเงี้ยแทนที่แบบจะมาดินเนอร์สาวๆออกมาเป็นแดนเซอร์แล้วล่ะเอ่อตอนที่ทานทา TIMETHAI ออกมาก็จะเป็นแบบว่าหนุ่มๆออกมาแล้วมา feat กันแล้วมันโอ้โหมันสนุกเนาะมันเพลงเพลงจังหวะปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันจะแบบเป็น dance จ๋าเต้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เต้นแบบเขาไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> คือหมายความว่ามันก็จะโยกได้มันก็จะ feel good เลยประมาณนี้ไอ้ดีชอบชอบ
อืม
มือไม้มือมือมือมาหายเกาไม่เลยไม่กล้าคอมเมนต์ไม่ไม่มีอะไรจะคอมเมนต์แล้วก็ไม่ได้กล้า
ไม่รู้จะพูดยังไง
react เลยเยอะ <laughs> เบาๆไง
คือ ดีใจที่หนึ่งเลยก็คือมันเป็นเพลงไทยเพลงไทยเลยอ่ะเพลงไทยผสมกับฝรั่งอ่าเพลงฝรั่งเนาะก็คือผสมทำกันอ่ะแล้วก็ฉันชอบที่มันฟังง่าย
อืมอืม อืม
ฟังง่ายแล้วก็ เอ็ม วี อ่ะเล่าเรื่องแบบไม่ยากด้วยก็คือเป็นปาร์ตี้เลยอ่ะ
ปาร์ตี้ปาร์ตี้ปาร์ตี้เออมามาเต้น
ปาร์ตี้เลยก็คือแล้วก็เป็นการ battle กันระหว่างสองหนุ่ม
อ่าฮะ
แล้วก็หนุ่มคนแรกหนุ่มเสื้อขาว TIMETHAI เราเนี่ยรอดูก่อนอ่า
อ่า
แบมก็โชว์สเต็ปกับสาวๆใช่ไหม
อ่า
แล้วก็สถานที่คือสวยเนาะสวยมากไม่รู้ที่ไหนเนี่ยตอนแรกคิดว่า ซี จี แต่เมื่อกี้ไม่น่าจะใช่แล้วอะเออไม่น่าจะซีจีแล้วแล้วก็เออ
อืมไม่ใช่น่าจะเป็น
เอ็ม วี ภาพสวยดูอินเตอร์สำหรับการ
อินเตอร์อยู่แล้วแชมป์
หมายถึงว่าสำหรับการ
อืม
featuring กับคนไทยด้วยกันน่ะแล้วทำมาแบบนี้มันไม่ต้องไทยก็ได้ไงพี่บอกมันไม่ต้องไทยว่ะไม่ต้องรำไม่ต้องมีธงชาติไม่ต้องมีช้างแค่เนี้ยแค่คนไทยด้วยกันแล้วก็ที่ที่เราอยู่ตรงเนี้ยที่เขาถ่ายอะที่ไทยแหละมันก็ดูเข้ากับ music
ที่ไทยหรือเปล่า
คิดว่าน่าต้องเป็นไทยอยู่ละเออแล้วก็เดานะถ้าน้องๆคนไหนที่เป็นแฟนคลับแบมแบมแล้วก็TIMETHAIอะครับพิมพ์มาบอกหน่อยก็ได้
หรอแล้ว ไม่น่าจะใช่นะ อ่ะเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เราก็ไม่รู้ไงก็เดาได้
ไม่รู้ไม่รู้เราก็ไม่เชื่อเธอเธอไม่ต้องเชื่อเราก็ได้อะไรเงี้ยเออแต่ที่น่าเราดีใจว่าเพลงไทยทำอินเตอร์ก็ได้โดยที่ฟังแล้วเนื้อมันไม่แปลงหูอ่ะเออเออเออแล้วก็ภาพสวยทุกอย่างดีหมดเลยครับผมให้กับทีมแล้วก็ที่TIMETHAIกับน้องก็คือเก็บงำความลับนะคือก่อนหน้านี้เออรู้แล้วแหละว่าต้องมีอัลบั้มเพลงไทยแต่ไม่รู้ว่าจะออกเมื่อไหร่แล้วก็ออกมาปุ๊บคือเปี้ยงเลยนะ
เออ อื ม
เออแบมออกเป็น teaser มาเราแชร์เป็น teaser เพราะมาฟังแค่แวบๆไงแต่พอรู้ว่าเป็นTIMETHAIปุ๊บอะเฮ้ยอึ้งเพราะTIMETHAIเองก็ไม่ลงข่าวไม่ได้ลงอะไรเลยแล้วก็ถ้าเป็นเธอเนื้อเพลงเป็นไงบ้างถ้าแบบฟังเพลงอะทั้งฟังเพลงทั้งดนตรีและเนื้อร้อง
เนื้อร้องใช่ไหมแล้วก็มีแค่มีความรู้สึกว่ามันจะเขาเรียกมันมีทั้งคำไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเขาก็จะประมาณว่า
อืม อืมอืมอืม อืม
คือด้วย ออกมา เต้นตามสไตล์ของตัวเองหรืออะไรเงี้ยให้ให้สนุกสนานอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนเป็นเวลานี้แหละว่าเวลาที่เขาจะต้องสนุกกันอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เอาตัวเองออกมาให้สนุกมูดประมาณนี้แหละอืม
อืมอืมอืม ส่วนเราเราฟังนะถ้าแยกเป็นส่วนคือเนื้อเราแปลไม่ทันหรอกแต่ว่าถ้าเป็นแค่ฟังดนตรีเฉยเพลงติดหูฟังง่ายอย่างที่เธอบอกเมื่อกี้ว่าไม่ต้องเต้นเก่งก็โยกตามได้แล้วก็ดีอย่างหนึ่งคือแบบไม่ต้องเป็น เอาง่ายๆคนไทยฟังก็ฟังฟังได้ฝรั่งก็ฟังเข้าใจเพราะดูเป็นมันเป็นกลางอ่ะเป็นเพลงที่ดูเป็นกลางหน่อยแล้วก็ไม่
อืม
ก่อนหน้านี้น้องเป็นเกาหลีใช่ไหมแต่เนี้ยมันดูเป็นสากลสากลมากขึ้นเลยแล้วก็เนื้อเพลงเท่าที่จับความได้คืออาจจะแบบว่าเต้นด้วยกันกับเธอในคืนนี้ไม่ต้องสนใจอะไรอะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้นแค่คืนนี้เราแค่เต้นด้วยกันเนี่ย
ใช่จะเต้นท่าไหนก็ได้อืมแค่เต้นท่าไหนก็เรื่องของเราอะไรเงี้ย
เออ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ขอให้เพลงนี้เป็นที่รักของทุกคนไหมคืนนี้ตอนที่เราดูตอนเนี้ยผ่านมาหนึ่งวันเนี่ยนี่เกือบจะยี่สิบล้านแล้วนะ
อืม
ขอให้ร้อยล้านภายในหนึ่งสัปดาห์
พันล้านเลยพันล้านเลยเออพันล้านเลย
เออพันล้านเลยพันล้านเลยพันล้านเลยแล้วก็นำพาด้วยนะครับให้ทิปเราอ่ะไม่โดนไม่โดนบล็อกด้วย
อืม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 
<laughs> แล้วก็มีอะไรอยากบอกน้องทั้งสองคนเลย
เว้ยก็ดีใจกับคนไทย
เออ เออ
ถ้าเพลงนี้ไปเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะน่าจะแบบว่าดีใจไปกับน้องด้วยแล้วก็
อืมอืม
น่าคนนั้นคนน่าจะเห็นศิลปินไทยที่จะไป go inter เผลอๆทานไทยก็จะทำไทยเนี่ยก็จะไปอินได้โอกาสเพิ่มขึ้นอาจจะไป
ได้โอกาสเพิ่มไปอีก
go inter
ไปโชว์ตัวที่ต่างประเทศเนาะ
ยิ่งกว่าตอนนี้ดังดังที่สุดแล้ว
เออเออ
อาจจะเพิ่มมากขึ้นอาจจะดังมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็พากันไปดังนะครับ
เออ ยินดีด้วยกับทั้งแบมที่เป็นอัลบั้มไทยอัลบั้มเต็มนะคือยังไม่รู้จะมีกี่เพลงนะเต็มในครั้งแรกด้วยแล้วก็เอ่อ
อันนี้มันค่ายไทยเหรอค่ายของคนไทยเหรอ
ค่ายของแบม
อ๋อค่ายของแบมเองเลยเหรอเลิศ
เออค่ายของแบมแต่เราไม่รู้ว่าค่ายค่ายใครใครเป็นหุ้นส่วนเราไม่รู้แต่นี่ค่ายของแบมไงเออ
อ๋อ โอเค
แต่แต่ทีเนี้ยขอให้ผลงานเนี้ยสร้างชื่อให้แบมแล้วก็เสียงคนไทยอ่ะเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ยินดีกับ TIMETHAI ด้วยที่ได้มา featuring กับน้องแบมที่เป็นศิลปินคนไทยเนาะ
ทั้งคู่ดังทั้งคู่อยู่แล้วไง
เออ ได้อยู่แล้วก็ทำให้เขาเรียกว่าไปเสริมกันอ่ะอุ้ยรอดูเซอร์ไพรส์พี่วอคิดว่าในอัลบั้มนี้จะมีคนอื่นมา
อืม
feat อีกไหม คนไทยฉันว่ามี ฉันเดาไว้ก่อนเพราะว่าผู้หญิงฉันขอเป็นผู้หญิงสักหนึ่งคนอย่างน้อยๆเออเออเออ
อ่า อืม ได้หมดได้หมดได้หมดถ้าไม่บล็อกจะมา react แน่นอนนะครับทุกคน
โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยกับช่องที่มีชื่อว่าหกสิบสี่ Million Channel นะครั
หกสิบสี่ Million Channel คร
ับไปแล้วจ้าหนึ่งสองสาม
บ กูจำได้ท่าเนี้ยปุ๊บแล้วก็ลงอย่างเงี้ย แค่เนี้ยแค่นี้
เออ
อืมบ๊ายบายครับ
If you wanna dance and dance with somebody, I'll be all night dancing by myself. ไม่ต้องดู ว่าฉันทำอะไร Just take this a real boy. Do what you wanna do tonight. ทำไมต้องมาสนใจ No no Why you gon' tease me? อย่ามาทำกันอย่าง easy. Why you moving like that? ไม่ต้องการมากกว่าที่จะใช้ Girl, I can tell อย่าเสียเวลาดีกว่า Don't wanna be where you are, yeah.